Audio Jungle. Audio Jungle.
สัมมนาในครั้งนี้นะคะ และก็หลังจากนั้นนะคะในวันนี้ค่ะเราก็จะได้รับฟังนะคะการบรรยายในหัวข้อต่างๆ
ท่านกรรมการสภาวิชาการ ท่านกรรมการสภาคณาจารย์และข้าราชการ ผู้บริหารมหาวิทยาลัย และผู้เข้าร่วมโครงการทุกท่าน ปัจจุบันสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการอุดมศึกษา ได้เข้ามามีบทบาทในการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยมากขึ้น บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอกราบเรียนเชิญ ท่านศาสตราจารย์ชัยยศเหมะรัชตะ นายกสภามหาวิทยาลัย เทคโนโลยีราชมงคลพระนคร เป็นประธานกล่าวเปิดงาน ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ท่านวิทยากร ท่านอธิการบดี กรรมการสภามหาวิทยาลัย กรรมการสภาวิชาการ กรรมการสภาคณาจารย์และข้าราชการตลอดจนผู้บริหาร ผู้เข้าร่วมโครงการทุกท่าน กิจกรรมวันนี้ผมรู้สึกเป็นเกียรติและก็ยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้รับเกียรติให้เป็นประธานมาเปิดโครงการในวันนี้ ก็ขอขอบคุณ ท่านวิทยากร ท่านกรรมการสภามหาวิทยาลัย กรรมการสภาวิชาการ กรรมการสภาคณาจารย์ และข้าราชการ ตลอดจนท่านผู้บริหาร แล้วก็ท่านผู้มีเกียรติที่มาเข้าร่วมโครงการในวันนี้ทุกท่าน ที่ได้กรุณาสละเวลาอันมีค่ามาร่วมในโครงการในครั้งนี้
โครงการที่เราพัฒนาเนี่ย ไม่ใช่โครงการที่ เราพัฒนาเองโดยตรง เราจะเป็นการให้ทุนนะเราคือสำนักงานอุดมศึกษาอยู่ตรงกลางเป็นการให้ทุนแล้วก็ separate ตอนนี้เรา separate แค่สองแท่งด้านวิทยาศาสตร์ด้านสายกับด้านโซเชียล
สวัสดีครับท่านนายกสภาท่านกรรมการสภาท่าน คณะผู้บริหารและคณาจารย์นะฮะทุกท่าน ตอนนี้ทำกันจริงจังไปถึงไหนแล้วจะมีผลงานที่เป็นชิ้นเป็นอันให้เห็นภายในสอง สาม สี่ ห้าเดือนสองปีข้างหน้ามีอะไรบ้าง
รัฐไม่กล้าจับเพราะเป็นคนออกนโยบาย อันนี้เข้าสูตรเลยปีสี่สิบประเทศไทยก็ แบบนี้ใช่ไหมไม่มีไม่หนีไม่จ่ายไม่ทำ คนมี ก็ไม่จ่ายด้วย เพราะทำไมต้องจ่าย
วันนี้มีคำตอบแล้วนะคะว่าเราจะเป็น Digital University ทำดิจิทัลนะคะอย่างที่ท่านบอกเมื่อกี้ Digital University มหาวิทยาลัยก็ได้รับมอบหมายจากสภามหาวิทยาลัย ในที่ประชุม เก้า นายกสภาแล้วก็ เก้า อธิการบดีว่าให้มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครเนี่ยเป็นเจ้าภาพในการจัดทำเรื่องของ Digital Economy นะคะ
ความจริงแล้วเราก็กำลังจะทำแผนแม่บท เทคโนโลยีสารสนเทศของมหาวิทยาลัยฉบับใหม่นะสำหรับวาระอธิการบดีท่านใหม่เราเนี่ย
ว่างแล้วถูกไหมฮะ แต่ถ้าเกิดเป็นบริษัท outsource หรือว่าเรามีหน่วยงาน share service ที่อยู่ตรงกลางเนี่ยอยู่ทำสวนคณะนี้เสร็จ
มันจะเสร็จภายในสามชั่วโมง หรือวัตถุประสงค์หรือเป้าหมายอย่างเงี้ยเราต้องการบุคลากรประเภทใด เราก็ระบุไป หนึ่ง สอง สาม อย่างเงี้ยจะดีไหมฮะ หรืออันที่สามคือเนื้อหาหลักสูตรทิศทางควรจะเป็นยังไง
เราฟังผู้ทรงวุฒิเมื่อวานมาเราก็ได้ความคิดพอสมควร เราฟัง สาม พี ของท่านอธิการบดีมาเราก็ได้ข้อมูลพอสมควร แล้วจะมาบูรณาการอย่างไร
ซึ่งมันจะประกอบไปด้วย สาม พี ด้วยกันก็คือ practicality profitability แล้วก็ people connectivity
ไฟบังคับเราครึ่งหนึ่งนะวิจัยเราให้เด็กไปทำ marketing
อยากจะให้ท่านรองวัดพูดในส่วนที่ที่เกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดในแถบนี้ เพราะว่าท่านจะน่าจะเกี่ยวมากกว่าหลายๆท่าน
เป้าหมายของโครงการ การจัด retreat มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครมีเป้าหมายอยู่ด้วยกัน สาม ประการนะคะ ประการแรกก็เพื่อเป็นการทบทวนนโยบายของมหาวิทยาลัยที่เราได้ดำเนินการไปแล้วตลอดระยะเวลา สิบ ปีนะคะ ว่ามี เรื่องอะไรบ้างที่เราควรจะต้องมาปรับปรุงแก้ไขนะคะ แล้วก็กำหนดแนวทางใหม่ๆในการที่จะพัฒนามหาวิทยาลัยในอนาคต
สำหรับเป้าหมายของกลุ่มธรรมาภิบาลนะครับ แล้วก็การดำเนินงานเนี่ยนะครับของมหาวิทยาลัยเนี่ยในเบื้องต้นเนี่ยผมคิดว่าสิ่งที่เราจะได้ก็คือจุดเริ่มต้นที่จะต้องเอาสิ่งที่ เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบริหารธรรมาภิบาลในมหาวิทยาลัยการดำเนินงานในมหาวิทยาลัยเนี่ย มาคิดทบทวนแล้วก็ตั้ง สิ่งที่เราคิดว่าเราอยากจะได้ในอนาคตสิบปีข้างหน้า
ประเด็นที่ได้รับมอบหมายจากทาง มหาวิทยาลัยนั้นก็เป็นประเด็นที่ท้าทายความคิดมากนะครับ เรื่องของหลักสูตร เรื่องของการพัฒนาแล้ว เน้นไปที่ ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ที่ประชุมในกลุ่มของเราซึ่งเป็นกลุ่มที่สองก็พยายามมองคำสำคัญเหล่านี้แล้วก็พิจารณามองกันตั้งแต่เรื่องของปรัชญามาเรื่องของหลักสูตรเป้าหมายของหลักสูตรเรื่องของแนวทางการบริหารจัดการหลักสูตร
เป้าหมายของกลุ่มในวันนี้ที่กลุ่มสามนะฮะที่ในเรื่องของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์เนี่ยเราคุยกันแล้วว่าเราจะมาช่วยกัน ระดมสมองเพื่อหาไอ้สิ่งที่ที่จะไปพูดง่ายคือในแง่ของ โครงสร้างก็ดีในแง่ระบบก็ดีในแง่การพัฒนาคนนะเพื่อนำไปสู่การพัฒนาคนเนี่ยในการสนับสนุนกลยุทธ์ ของการจะไปเป็น Digital University ของท่านอธิการ
สิ่งที่คาดหวังจากการระดมสมองประชุมปฏิบัติการในครั้งนี้ ก็เพื่อที่จะสร้างความเข้าใจ หรือสร้างความคิดร่วมกัน ว่าถ้าเรามีเป้าหมายอย่างนี้แล้วเนี่ย เราควรจะมาสร้างสัมมาทิฏฐิภิรมย์กันยังไงสร้างความเข้าใจกันยังไงว่า แผนทั้งหมดเนี่ย ถ้าเราต้องการที่จะยกทักษะ ของคุณภาพของบัณฑิตนักปฏิบัติของเราเนี่ย เราจะต้องมีแผน แล้วก็มีการดำเนินการอย่างไร
ครับคือเราต้องการบูรณาการในสิ่งที่ผลงานงานวิจัยงานวิชาการต่างๆเหล่านั้นเนี่ยเข้าสู่ในระบบ ที่ให้เป็นที่รู้จักมากขึ้นแล้วก็ไม่ว่าทางการ การวิชาการแล้วก็อีกอย่างก็คือในเรื่องของการในในผลิตภัณฑ์ที่เรางานวิจัยต่างๆเนี่ยเข้าสู่สังคมในสู่ผู้ประกอบการแล้วก็เพื่อเป็นการในเชิงพาณิชย์ด้วยขณะเดียวกันนะครับ
การดำเนินโครงการอบรมสัมมนาเชิงปฏิบัติการ เรื่องการทบทวนผลการดำเนินงานตามนโยบายของสภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร ขณะนี้ได้ดำเนินการเสร็จสิ้นแล้ว
กรรมการสภาวิชาการ กรรมการสภาคณาจารย์และข้าราชการ ผู้บริหารผู้เข้าร่วมโครงการ ตลอดจนคณะกรรมการดำเนินโครงการทุกท่าน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทำให้ได้ทราบว่า ผลการดำเนินโครงการในครั้งนี้ ได้บรรลุวัตถุประสงค์อย่างเป็นที่น่าพอใจยิ่ง